สวัสดีครับพี่น้องผู้ติดตามรับชมนะครับช่องควายงามควายไทย มื้อนี้ก็มาอยู่คอกพ่อลูกคือเก่าครับ พ่อลูกสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้พ่อลูกมื้อนี้ได้ของงามมา
แมน
หน้างามแฮงเพิ่นนี่เพิ่นชื่อว่าอิหยังก่อครับ
แม่สลวยครับแม่สลวย
แม่สวย
โอ้แม่สวยครับ
<laughs> แม่สวยนะครับผม พ่อลูกเรามักมีล้อกำนะครับแม่สวยนะครับ แม่สวยเพิ่น สูงเท่าไหร่ครับ
136บวกลบ
136บวกลบนะครับ
กันห้าสูงกว่านั้นก็ตีไป เอียงไป
เจ้าก็คิดว่าประมาณ136 37นี่แหละเนาะพ่อเนาะ
เออ แม่นแม่น
อ่ะ มาเบิ่งหน้าตา นะครับเบิ่งผิวพรรณเบิ่งเขา พี่น้องเบิ่งหน้าตาเพิ่นครับ โอ้เป็นควายที่หน้างามครับ หน้างาม
สีสันดี
หน้าผากกว้างหัวโหนกดีเด้อพี่น้อง กระดานเขาใหญ่เบิ่งกระดานเขา พูดนะ ล้นฝ่ามือผมมาอีกหน่อยหนึ่งพูดเด้ นี่ครับ ตากระแต้ม กองซองข้างไก่มีดวงหนึ่งเนาะขวัญ ข้างหน้าตาแต้มเด้อพี่น้องเด้อตาแต้มปีกแมงกะเบีย นะครับใบหูดีนะครับ มาเบิ่งปาก ปากคาบแก้วครับพี่น้องครับปากคาบแก้ว ครับเบิ่งไหลลงมานะครับ แก้มก็ มีแหน่อยู่จำแหน่อยู่ นะครับนี่ ใต้ข้างใต้หยังเพิ่นก็มี เอามาเบิ่งอ่องคอนะครับหนึ่ง เอิกบักพร้าวครับ เดียกหลาย เพิ่นก็เลยย่าง บ่อยู่นิ่งนะครับ เอิกบักพร้าวใหญ่ครับพี่น้องครับใหญ่กระชับดีนะครับผมเบิ่ง ไหล่ขากว้างครับ ถุงเท้าขาว กีบเล็บกีบเท้าดี กำไลหน้ามีแน่หางบ่ชัดปานใด นะครับ แต่ว่ากำไลหลังชัดเจนนะ นี่คือ อัตลักษณ์ของควายไทยก็ถือว่า มาดี นะครับถือว่ามาดีมีครบนะครับ เอามาเบิ่งต้นโต ควายหน้าที่สูง136 37นะครับ36บวกลบเนาะพอรู้เนาะ136บวกลบพี่น้องเพิ่นไปวัดได้137 38ก็ดีไป นี่ครับ ขวัญหาบเงินหาบทองก็มีแล้วพี่น้องเด้อ นี่ยาวมา หลังเลยนะครับ เบิ่งท้ายเบิ่งท้าย เป็นควายที่อ้างดีครับพี่น้องครับอ้างดี นะครับลึกดีเหลี่ยมโตดีแห้งท้ายบักนาวตัด นะครับเบิ่ง พี่น้องเบิ่ง นี่ ควายตัวนี้มีลูกมาจักตัวแล้วครับพ่อลุ
มีสองตัว
มีลูกมาสองตัวแล้ว
ครับผม
ตัวที่สามผสมจริงนำโชค
น้ำโชค
ของซีรีแลกฟาร์ม
ฟาร์ม ที่เล็กฟาร์ม
อ๋อนี่ครับ
ผ่านรอบนึงแล้วครับ
ผ่านรอบนึงแล้ว
ครับ
เอาไปรุ่นเอาพี่น้องครับ แต่ว่าเป็นการโค้มตัวผมว่าโอกาสมันก็สิหลาย
โค้งสร้างโตเลยโค้ง
เบิ่ง โกกหาง โกกหางก็ใหญ่ ลงมาเบิ่งผู้หางผู้หางก็ดีครับพี่น้องครับ เพิ่นอยากตื่นกล้องจักหน่อย
อยากไป
ผู้หางดีเลยขอเด้อพี่น้องเด้อยาวเลยขอ
หนาม
ยาวเลยขอเอาพ่อลุ บัดนี้หม่องสำคัญ เปิดราคาไปจักบาทครับ
เปิดไว้87,000ครับ87ครับ
87,000ต่อรองได้
ต่อรองเลยครับ
ป๊าดพี่น้อง
อยากได้หลายอยู่แล้วก็มัน ปันกันไป
เนาะแบ่งกันไป
ก็ ย่ามมาเอาก็จะต่อรองหลายๆเพราะมัน
ก็เรียกตนพ่อรู้น้ำนะค่าน้ำมูกน้ำมัน
ค่ารถค่าล่า อันหมูมัน
นี่ครับพี่น้องครับ เล็บหญ้าเก่งแห้งเบิ่งขนาดหญ้าเหียนๆ
เบิ่งหญ้ารถเบิ่งหญ้ารถ
ขนาดหญ้าเหียนๆครับพี่น้องครับเบิ่ง
เบิ่งเพิ่น
หญ้าเหียนๆก็เล็มกระทืนเอาครับ
สมบูรณ์ครับสมบูรณ์
พี่น้องผู้ใดสนใจ นะครับผมแนะนำครับพี่น้องครับควายตัวนี้ เป็นควายเหลี่ยมตัวดี อัตลักษณ์ดีครับ วงเขาดี กระดานเขาใหญ่ มีลูกมาแล้วสองตัว
แม่ สามที่ได้พร้อม
ตัวที่สามนี่
เติมน้ำโชค
ผสม นำโชคไว้ผสมจริงนะครับพี่น้องครับมีเอกสารรับรองนะพอเนาะ
แม่
มีเอกสารรับรอง
สารครบ
นำโชคของซีรีแลกฟาร์มนะครับ เดี๋ยวเบอร์โทรพ่อลุผมสิถิ่มไว้ข้างล่างพี่น้องโทรมาสอบถามต่อรองพ่อลุเด้อนะครับ ราคา 87,000 นะครับ กล้วยกะงามราคากะงามครับพี่น้องครับ
สูงตัวงาม
โตกระสูงดีเบิ่งเหลี่ยมโตเพิ่น
หน้าตาก็สวย
หน้าตากระสวย
คือแม่สวย
ซื้อก็ซื้อแม่สวย เอาพี่น้องครับ ฝากนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe ให้ช่องควายงามควายไทยนำเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ กดกระดิ่งไว้หาลางเทื่อมีคลิปใหม่ๆมีควายตัวดีๆใหม่ๆมันก็สิได้เด้งแจ้งเตือนพี่น้องได้เห็นคลิปใหม่ๆก่อนหมู่เอามื้อนี้
ยานี่กล้อง
ขอบุญขอบคุณพี่น้องที่ติดตามนะครับเดี๋ยวผมสิถิ่มเบอร์โทรพ่อลุไว้ให้โทรมาต่อรองเพิ่นเด้อเอาพ่อลุสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ